ใส่เสื้อแบบนี้เป็นอันรู้กันนะครับ ลั่นกลองรบแล้วครับกับสถานการณ์หลังชนฝาของ Cincy Bengals วันนี้ดูซิว่าทำยังไงจะชนะกันบ้าง แต่มันยังไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ เพราะเรื่องใหญ่ที่เราจะคุยกันเป็นเรื่องของทีมทีมนี้ครับ เค ซี ไม่ดี ไม่แย่ แต่แพ้ไม่เป็นโว้ย
และนี่ก็คือ Tocktum Pansit Talk รายการที่พูดคุยเรื่องราวกีฬามากมายและหลากหลาย เพราะทุกเรื่องมีมุมคิด ทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เราไปเปิดหูและดูด้วยใจกันครับ
สวัสดีครับพี่สุเมธครับ
สวัสดีครับตั้มสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอเค มาพบกันต่อนะครับพี่สุเมธครับกับ
ได้เลย
อี พีที่สองสัปดาห์นี้นะครับ มีคนสอบถามเข้ามาเหมือนกันครับพี่สุเมธ
ครับ
เราอาจจะอยากมี
ว่า
อี พี พิเศษกันสักเล็กน้อยนะฮะ เอ่อ มาจากเหมือนกับว่าที่เราแซวกันเป็นเหมือนกับว่าแก๊งสามสุ
อ๋อ
เอ่อ มีคนอยากรู้ว่าแก๊งสามสุเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้วเวลาพากย์อเมริกันฟุตบอลกันเป็นอย่างไร <laughs>
<laughs> ก็ไม่แน่
เอออ้าว
ก็ไม่แน่ เราอาจจะมี
เออ
อี พี พิเศษ อาจจะ อ่า
ครับ แต่ว่ายังไงเต็มที่ได้แค่สองสุแล้วนะครับ เพราะอีกสุหนึ่งตามไม่เจอแล้วนะครับ <chuckles>
ก็อยู่บนสวงสวรรค์แล้วก็ให้ท่านก็เรียกอิ่มเอมอยู่บนสวรรค์แล้วกัน
ใช่ครับ อืม ได้ ผมเชื่อว่ามีหลายคนคิดถึงคุณสุภพรมาพึ่งพงศ์นะครับ
อ่า
เป็นไอดอลของใครหลายๆคน
ครับ
ไว้เดี๋ยวมีเวลามีอะไรพิเศษจริงๆนะครับ เดี๋ยวสุเมธกับสุพรต้องเจอกันหน่อยแล้วล่ะครับ <laughs> แต่เริ่มต้น อี พี นี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราขอย้อนกลับไปหน่อย พี่สุเมธบอกว่าไม่ได้เลยตั้ม โห มันต้องใช่ มันต้องเทิดทูนกับสุดยอดเพลงเพลงนี้ของผู้เล่นที่ดีเหลือเกิน
อืม
ผู้เล่นที่คุ้มค่าทุกเพนนีทุกดอลลาร์ที่เติมออกไป
โอ้โห โอ้
ควอเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร
โอ้ โอ้โห
แด็ก เพรสคอตกับการพาทีมกลับมาชนะเพลงนี้ครับ
โอ้โห ตั้งแต่ต้นจนปลายของ quarter ที่สี่เนี่ย
อืม
แด็กเองนี่เป๋มากนะ วันนั้นเนี่ย แด็กโดนทั้งสอง intercept แล้วก็ยังโดน
ครับ
fumble ด้วย การเสียสาม turnover เนี่ย แล้วทีมมันกลับมา comeback ชนะได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ คือที่เหตุผลที่เลือกการเล่นครั้งนี้เพราะจริงๆแล้วมันเป็นการเล่นครั้งสำคัญนะ
ครับ อืม
เพราะมันตัดตัดสินเลยว่าคาวบอยจะแพ้หรือชนะ เนื่องจากว่านี่คือการเล่น down ที่สี่ คือในอเมริกันฟุตบอลเล่นกันได้แค่สี่
อืมอืม
down การเล่น down ที่สี่ แล้วเดิมพันคือ touchdown เนี่ย ถ้าไม่ได้ก็คือแพ้เลยนะ แต่ปรากฏว่า
อืม
play เนี่ยต้องชมการเรียกแผนลงมาเลย คือใช้ปีกสองตัวก็คือเจนโทเบิร์ตวิ่งสวนกันกับทางปีกตัวหลักก็คือซีแลม เสร็จแล้วทำแบบนี้มันทำให้มินคาฟิตแพทริกซึ่งเป็นตัว safety เนี่ยไปพะวงกับทางซีดีแลม แล้วทำให้เกิดการประกบเดียวๆกับทางเจเลนโทเบิร์ต แล้วการวิ่งไขว้กันแบบนี้ทำให้ปีกคือโทเบิร์ตได้ใน ก็คืออยู่หน้าตัวคุมปีกเนี่ย โอกาสขว้างรับได้มันสูงเนี่ย โอกาสที่ปีกจะปัดอะไรต่างๆ แทบจะเรียกว่ายาก หรือถ้าเกิดเข้าไปใกล้เกินไป โอกาสที่จะโดนเป็นการรบกวนปีกก็สูง แต่ผลการ ที่รับได้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็น big play ที่ทำให้ทีมคาวบอยพลิกนรกกลับมาชนะในช่วง ยี่สิบ วินาทีสุดท้ายที่เหลือ
นะครับผมดูแล้วก็ถือว่าช็อกกันไปนะฮะเอาครับพี่สุเมธครับในช่วงนี้เนี่ยเนื้อหาเราคงจะใส่กันเต็มหน่อยนะครับแน่นอนฮะเราจะพูดถึงหนึ่งในทีมที่ไร้พ่ายด้วยความเก่งกาจของพวกเขาผมว่าจะกลายเป็นทีมที่มีทั้งคนชอบและไม่ชอบก้ำกึ่งกันมากแล้วครับพี่สุเมธครับนั่นก็คือของ เค ซี นะครับคำจำกัดความของ เค ซี ในปีนี้สั้นๆง่ายๆนะครับก็คือ เค ซี ไม่ดี
อืม
ไม่แย่แต่แพ้ไม่เป็นโว้ย
อ่า ใช่ <laughs>
<laughs> เป็นครั้งที่ห้าในประวัติศาสตร์สโมสรที่ออกชนะ ห้าศูนย์
อืม
แปลกไหมสำหรับ เค ซี ในชุดนี้ครับ
ก็ถามว่าศักยภาพเนี่ยทำได้นะ แต่ที่แปลกก็คือว่าปีนี้กลายเป็นว่าต้องเสียผู้เล่นเนี่ยตั้งแต่ในช่วงของ training camp เลย หรือว่าในช่วงของเกมอุ่นเครื่องเลย
ครับ
คือทางทีมไปเอาทาง Hollywood Brown ซึ่งหวังว่าโอเคจะมาเป็นปีกตัวจี๊ดแหละ เพราะปีที่แล้วเนี่ยทีมขาดปีกที่มีความไว ปรากฏว่าพอเข้ามาในช่วงของเกมอุ่นเครื่องเกมแรกก็เจ็บ นี่ถือว่าโชคดีอย่างที่ว่าทีมเนี่ยตัดสินใจแล้วก็ได้โอกาสในการที่ไปเทรดแลกในช่วงของการ
อืม
draft เนี่ยกับทีม Buffalo Bills แล้วได้ทาง Xavier Worthy ซึ่ง Worthy เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีกความเร็วสูง แต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยมันก็ยังมีข้อที่จะต้องเพิ่มเติมนะ
ครับ
เพราะอย่าง Worthy เองเนี่ยเร็วจริง แต่ว่าเรากับมือเนี่ยยังต้องพัฒนาอีกนิดนึง
ใช่ๆครับ
คือการรับบอลต่างๆก็ยังไม่ถือว่าแม่นยำเลยมากมายนัก แล้วเราเองก็ยังมีข้อผิดพลาดในบางจุด
ครับ ทางวิ่งนะ
แต่ ใช่ แต่การที่ผู้เล่นบาดเจ็บ แล้วก็เสียผู้เล่นหลักๆ ไม่ว่าจะที่พูดไปก่อนหน้านี้คือบราวน์ แล้วหลังจากนั้นก็ยังมีเสียไม่ว่าจะเป็นทางปีกตัวหลัก อย่างที่เพิ่งเจ็บแล้วอาจจะต้องพักทั้งฤดูกาลไปเรียบร้อยแล้วก็คือราชีไรส์นะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีตัววิ่งที่เป็นตัววิ่งหลักเหมือนกันที่เจ็บไปก็คือไอเซปาเชโกคือตัวเจ็บเยอะขนาดนี้จริงๆมันควรจะมีเกมที่แพ้ล่ะ แต่
ใช่
ด้วยระบบแอนดี้รีดเก่งในการแก้เกมแอนดี้รีดเก่งในการดึงศักยภาพผู้เล่นตัวสำรองที่ขึ้นมาเล่นทดแทนแล้วเนี่ยยังทำได้ดี
ครับ
แล้วอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือการที่เคลซี่ซึ่งป้อๆแป้ๆในช่วงสองสามเกมแรกเนี่ยเริ่มกลับมาเข้าฟอร์มเก่งละเริ่มกลับมาเป็นตัวหลักกลายเป็นตัวเครียก
อืม
go-to guy ของมาโฮมอีกครั้งหนึ่งในช่วงสองเกมหลัง
ครับ
ก็เลยทำให้ทรงเกมที่มันดูแย่ๆในช่วงสามเกมแรกนี่มันเริ่มกลับมาพอมีพอมีทรงบ้างในช่วงสองเกมหลัง
ผ่านไป ห้า เกมไปดูกันก่อนว่า ห้าศูนย์ คู่แข่งอ่อนหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครอ่านในเรื่องของวิธีการจัดโปรแกรมก็จะทราบว่าทีมที่มันเป็นแชมป์เก่าอ่ะมันไม่มีทางเจอหมูแน่นอนครับ
อืม
อ่า ห้า เกมที่ผ่านมานะครับชนะ Ravens ไปในเกมนัดเปิดสนาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ นะครับชนะ Bengals แบบโอ้โหแต้มเดียวนะฮะ ยี่สิบหกยี่สิบห้า
อืม
ชนะ Falcons ที่ตอนนั้นดูมั่นใจมานะครับชนะไป ยี่สิบสองต่อสิบเจ็ด ชนะ Chargers นะครับทีมของอิตาเฮอร์เบิร์ต ซึ่งก็ดูน่าผิดหวังนะนะครับ สิบเจ็ดต่อสิบ แล้วก็นัดล่าสุดนะครับ อัดเซนไป แล้วก็เหมือนเดเร็กคาร์จะเจ็บอีกแล้วนะครับในเกมนั้น ตัดเกรดแล้วคู่แข่งถือว่า ห้าศูนย์ เป็นของควรจะต้องเป็นตามนั้น หรือว่าเฮ้ยก็เก่งนี่หว่า
โปรแกรมที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ถือว่าง่ายนักของทีมอย่าง เค ซี ซึ่งเป็นทีมแชมป์เนี่ย แต่ปรากฏว่าก็โอเคกระท่อนกระแท่นผ่านมาก็เอาชนะได้ตลอด
ครับ
ซึ่ง
อืม
แต่มันแลกมานะ ตามตรงที่ว่าอย่างที่พี่เคยพูดแบบเล่นๆก็คือว่า
ครับ
เออ การโกงความตายเนี่ยเหมือนกับต้องไปตกลงกับซาตานเหมือนกันนะว่าถ้าจะเอาชนะได้เนี่ยต้องขอแลกกับผู้เล่น
ใช่ เอ็งจะแลกอะไร
เออ จะต้องแลกกับใครแล้วมัน
เออเอ็งจะแลกอะไรเอ็งจะแลกอะไรใช่
ซึ่งมันก็ ซึ่งมันก็แลกไปแล้วถึงสองคนนะ คือยังดีที่เกมแรกสุดที่ชนะมาไม่ต้องแลกใครอ่ะนะ
ครับ อืม นะครับผม
แล้วการที่ทีมได้ bye week สัปดาห์นี้มันอาจจะเป็นข้อดีทำให้ทีมได้มีโอกาสได้ reset ได้มีโอกาสพักตัวที่เจ็บๆไปที่แบบไม่ได้เจ็บหนัก
อืม
แต่ก็มีโอกาสได้พักให้ไม่ relax ขึ้น เพราะหลังจากนั้นเป็นต้นมาหนักมากครับ โปรแกรมที่เหลือที่ถัดมาของทาง
ครับ ครับ
เค ซี เนี่ยเจอโหดๆทั้งนั้น
อืม ไปดูกันหน่อยนะครับว่าในฤดูกาลนี้ผู้นำในแต่ละแขนงของ
ครับ อืม
ทางฝั่ง เอ่อ เค ซี มีใครกันบ้าง แน่นอนครับ patrick mahomes ยังคงสุดยอด หลายคนบอกว่าเนี่ยอยู่แค่คำว่าสุดยอด แต่ถ้าเกิดว่าจะบอกว่าเป็นโคตรเก่งเนี่ยยังไปไม่ถึง เพราะเคยเก่งกว่านี้ <laughs> นะฮะ
อืม
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า มี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า หลานะครับ ทัชดาวน์ หก ทัชดาวน์ แต่ที่น่าตกใจมากคือการโดนเก็บของเขา ไม่ว่าจะโดนเก็บด้วย sack ก็โดนไป เก้า sack แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ หรือว่าจะเป็น intercept นี่มีลุ้นเป็นฤดูกาลที่โดน intercept มากที่สุดในชีวิตเลยนะครับ โดนไปแล้วถึง หก intercept ตัววิ่งนะครับ เป็นคาริมฮันต์นะครับ
อืม
ตอนนี้เป็นผู้นำอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลา ตามมาด้วยไอเซปาเชโก ในสภาพที่เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาฟิตเต็มร้อยแล้วหรือยังนะครับ ส่วนปีก หนึ่งสอง ก็เป็น เอ่อ ทางด้านของ ราชีไรส์ นะครับ แล้วก็ ทาริส เคลซี่ มีใกล้เคียงกันนะครับ สองร้อยแปดสิบแปด หลา แล้วก็ สองร้อยยี่สิบแปด หลา ต่างกันไปตามตำแหน่ง
คือปีนี้ในช่วงตอนต้นๆเนี่ยปัญหาของทีมรุก เค ซี ก็คือเกมวิ่งไม่ค่อยดี คือถ้าเราดูจากภาพรวมทั้งห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยเกมรุกของ
ครับ
เค ซี เนี่ยอยู่ระดับกลางๆของลีกในเรื่องเกมวิ่งนะ เพราะว่าวิ่งเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด หลาต่อเกมอันดับที่ สิบห้า
อืม
แต่ยังมีข้อดีคือการขว้างของมาโฮม คือมาโฮมปีนี้อาจจะ intercept ทุกเกมก็ตาม แต่มาโฮมเนี่ยก็ยังสามารถที่จะขว้างให้กับพวกปีกตัววิ่งอะไรต่างๆเนี่ยทำระยะ
ครับ
เพียงแต่ว่าระยะที่ได้ในปีนี้อาจจะไม่ได้เห็นมาโฮมขว้าง big play บ่อยนัก คือลูกประเภทแบบขว้างให้ปีกวิ่งระยะแบบไกลๆยาวๆอะไรต่างๆเนี่ยที่ผ่านมาห้าเกมอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่
ครับ
จะเป็นการขว้างระยะสั้นๆ
อืม
แต่มาโฮมเนี่ยเก่งเรื่องการตัวรอด คือวิธีการตัวรอดของมาโฮมเนี่ยหลายคนดูอาจจะดูแปลกๆ ก็คือสังเกตดูไหมเวลาใครอยู่ใน pocket เนี่ยแกจะวิ่งหลบหลีกแล้ววิ่งดุกดุกดิกดิกหลบไปหลบมาแต่ก็เอาตัวรอดได้นะ คือฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถจะอัดแกได้ง่ายๆ ก็นี่ก็ถือว่าเป็นข้อดี
อืม
ก็เลยทำให้เกมรุกเนี่ยยังพอได้อยู่
ครับ
แต่ส่วนที่ทำให้ทีมไม่แพ้กันเลยตอนนี้พี่ยังให้เครดิตเกมรับนะเพราะปีนี้เกมรับเนี่ยสองเกมแรกอาจจะไม่เท่าไหร่
อืม ครับ
แต่สามเกมหลังเนี่ยดีมาก แล้วภาพรวมเกมรับปีนี้ของ
อืม
Chiefs เนี่ยอยู่อันดับที่เก้าป้องกันการวิ่งอันดับสามของลีก
ครับ
คือเสียระยะเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยแค่ประมาณแค่แปดสิบแปดหลาต่อเกม
อืม
แล้วก็เสียแต้มน้อย
ครับ
เฉลี่ยแค่สิบเจ็ดแต้มต่อเกม ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ทำไม
ใช่
เค ซี ยังยื้อความตายหรือว่ายังสามารถที่จะเอาตัวรอดไม่แพ้ใครเลยได้
อืม คือแบบนี้เนี่ยสถานการณ์มันก็ <tsk> มันก็เหมือนกับว่าไปหวังพึ่งเหมือนกันนะ อ่ะ มองในแง่ดี ใช่ อย่างที่พี่สุเมธบอกก็คือว่าการแก้ไขปัญหาทำได้อย่างสม่ำเสมอตลอดทั้ง ห้า เกม ซึ่งไม่ธรรมดาแล้วนะ นี่ หนึ่งในสาม
อืม
ของฤดูกาลแล้วนะครับ ทำเป็นเล่นไป
อ่าฮะ
นะครับ ถือว่า ห้า เกมก็ ก็โอเคแล้วแหละ แต่ว่าการแก้ปัญหาไปเรื่อยๆ มันจะเหนื่อยไปไหมครับพี่สุเมธ แล้วท่าทีของการที่จะได้ตัวแกร่งกลับมาทำให้ทีมมัน complete มากขึ้น มันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับ
คือตอนเนี้ย ตัวปีกตัวหลักก็คือไอเซปาเชโกเนี่ย เข้ารับการผ่าตัดแล้วก็คาดว่าคงจะต้องพักทั้งฤดูกาล
ครับ
ตอนนี้ในส่วนของปีกก็ต้องพยายามที่จะดันตัวปีกที่มีอยู่ในรายชื่อของทีมเนี่ยขึ้นมาเป็นตัวหลักอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสังเกตว่าเขาพยายามจะขว้างไปให้กับจูจูสมิธชูสเตอร์มากขึ้น คือเหมือนกับว่า
อืม
จะปั้นให้เป็นปีกตัวหลักแหละ นอกเหนือจากการที่เทวิตเคลซี่ซึ่งเป็น
ครับ
go-to guy ของมาโฮมอยู่แล้วเนี่ยซึ่งในช่วงสองเกมหลังก็ผลงานก็ดีขึ้นมาแต่ปีกตัวอื่นๆที่จะต้องเป็นตัวที่จะช่วยขึ้นมารับบอลไม่ว่าจะเป็นเด็ก rookie อย่างเวอร์ตี้หรืออย่างมีโคฮาร์ตแมน แล้วที่สำคัญอีกคนก็คือสกายมอร์ซึ่งสกายมอร์ตอนแรกเลยที่ขึ้นมาในช่วงปีแรกๆเนี่ยดูมีแววนะหลังๆดู
อืม
drop ไปอย่างสกายมอร์ถ้าเกิดพัฒนาแล้วก็กลับมาเล่นในฟอร์มที่ควรจะเป็นได้เนี่ยก็จะทำให้ตัวปีกเนี่ย จะคงความน่ากลัวให้กับมาโฮมมีเป้าหมายในการขว้างมากขึ้นส่วนตัววิ่งเนี่ย แน่นอนว่าปาชิโก้เนี่ยพักเนี่ยต่ำๆเนี่ยอย่างน้อยๆก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ เกมข้างหน้า แต่การได้คาริมฮันต์กลับมา เข้าทีมอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็ยังถือว่าทำให้ balance ในการวิ่งของทีมไม่ถือว่าขนาดตกต่ำเกินไปสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นตัว วิ่งที่ช่วยทำให้เกมวิ่งพอที่จะไปได้บ้างซึ่งถ้าดูจากศักยภาพตรงนี้แล้วเนี่ยเกมรุก
ครับ
เท่าที่ดูพี่ว่าก็ไม่ถึงขนาดแย่
อืม
ที่สภาพผู้เล่นเจ็บแบบนี้ไม่ถือว่าแย่
อา
ยังมีโอกาสที่จะขึ้นมาในระดับที่ควรจะเป็นได้
เออ ครับ แต่แบบลองฟังดูพี่สุเมธก็ไม่ได้พูดว่าดีสักคำนะครับ
<laughs> ใช่
ถูกเปล่าถูกเปล่า
คือ คือใช่คือขึ้นมาในระดับที่ควรจะเป็นได้แต่
เออ อืม
จะเป็นในฟอร์มที่ควรจะเป็นแบบที่เคยทำได้ดีในการที่เล่นในช่วงปลายๆฤดูกาลจนได้แชมป์ซูเปอร์โบว์ไหมนั้นเนี่ยพี่ว่าเกมรุกตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้น
อืม นี่ใช่ไหมคือคำว่าประสบการณ์ คือคำว่าทีมเก๋าเนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละ คือมันมันจะตกไปก็ไม่มากแหละ
ครับใช่
เออถ้าเกิดว่าต่อให้ตัวหลักไม่อยู่มันจะตกลงไปก็ไม่เยอะอะไร
อืม
มันก็จะ มันก็จะอยู่ทรงๆของมันแบบนี้แหละ แต่ทีนี้มันก็ต้องไปดูในตัวแปรอนาคตเจ็บเพิ่มเปล่า แล้วก็ตัวที่เจ็บเนี่ยมันจะหายกลับมาเมื่อไหร่นะครับ พี่สุเมธ
ใช่ครับ
เป็นทีมอื่นถามคำถามนี้ผมว่าไม่แฟร์ แต่ว่าเป็นทีมนี้คงต้องถามก่อน แล้ว
ครับ
ที่มันมีอยู่ตรงเนี้ยพี่สุเมธ แล้วบวกกับโปรแกรม โปรแกรมที่มันเดี๋ยวจะเริ่มยากหลังจากที่กลับมาจาก bye week เนี่ย พี่สุเมธมองไปยังไงบ้างครับ
อืม
ตัด ตัดต้นทบดอกกันก่อน เอาเฉพาะหน้าเสือที่มีตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่านี่คือ average สัก เอ่อ average ของผู้เล่นที่มีในฤดูกาลนี้ของ เค ซี เค ซี กับความหวังสูงสุดสร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์สามปีติด มันจะมีโอกาสไหมครับ
เอ่อโอกาสมีแต่ ยาก เพราะอะไรเพราะว่าศักยภาพณตอนนี้ผู้เล่นประคองเข้ารอบเนี่ยไม่ยากแต่ถ้าผู้เล่นระดับ
ครับ
ความสามารถประมาณนี้ถ้าไม่พัฒนาขึ้น ในรอบที่สองที่คิดว่าจะต้องเจอเนี่ยจะต้องเจอทีมที่แกร่งแน่แล้ว ทีมที่พี่คิดว่าน่าจะเป็น ว่าเอ่อเป็นก้างขวางที่จะทำให้โอกาสได้ three-peat ของ เค ซี ยากก็คือ Ravens เพราะถ้าเกิดเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพี่ว่า
อืม
Ravens เนี่ยถ้ายังมีศักยภาพประมาณนี้อยู่เนี่ย เค ซี อ่ะผ่านยาก
ครับ อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาปีที่แล้วถ้าจำกันได้ในเกมในรอบ ชิงแชมป์สายปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
คือเกมวิ่งของ Ravens ไม่มี
ครับ
คือต้องอาศัยพึ่งพาการวิ่งของทางลามาแจ็กสันเป็นส่วนใหญ่แต่พอปีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า
ใช่
คิงเฮนรี่ไม่บาดเจ็บซะก่อนและยังเล่นในมาตรฐานขนาดนี้แล้วถ้าเกิดไปเจอในรอบที่สองอ่ะพี่ว่าเกมรับของ เค ซี ก็กระอักเหมือนกันนะ
อืม ไม่น่าพอใช่ไหม กับ กับ กับมือเท้าที่มีอยู่เนี่ย บวกกับเหมือนกับว่า เอ่อ Patty Magic เนี่ย ก็ไม่น่าไหวใช่ไหม?
คือเอาเป็นว่าถ้าอยู่ในประมาณขนาดนี้นะ
ครับ
โอกาสที่จะไปถึงซูเปอร์โบว์แล้วได้แชมป์อ่ะมันค่อนข้างยากแต่ถามว่า
อืม
มีโอกาสไหมยังมีโอกาสเพราะพี่เชื่ออย่างหนึ่งคือ นอกเหนือจากความสามารถ มันอยู่ที่ระบบ ซึ่งระบบทีมที่ทาง
ครับ
เค ซี ที่มีแอนดี้รีด สร้างเอาไว้เนี่ยมันเป็นระบบที่ค่อนข้างแข็งแกร่งการแก้เกมที่เก่งแล้วก็ความนิ่งของมาโฮมตรงนี้แหละมันจะเป็นส่วนช่วยที่ทำให้เกมที่ยากๆเนี่ยมันผ่านไปได้
อืม พี่สุเมธว่ากรรมการเป็นคุณเป็นโทษกับ เค ซี ครับ ในตลอด ห้า เกมที่ผ่านมา
คือมันมีส่วนเอาเป็นว่ามีส่วนแต่ถามว่าจะช่วยกันแบบออกหน้าออกตาขนาดนั้นเนี่ยมันไม่ถึงขนาดนั้นแต่แน่นอนแหละการตัดสินกรรมการเราเห็นอยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนอ่ะกรรมการมีโอกาสตัดสินพลาด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการที่ฝ่ายตรงข้ามไปทำฟาวล์จะดึงหน้ากงหน้ากากจะมีการรบกวนอะไรต่างๆบางทีกรรมการก็ตัดสินแบบที่ค้านสายตาเยอะแต่เผอิญมันเป็นทีมใหญ่ของ
อืม
เค ซี ไงพอตัดสินค้านสายตาปุ๊บอ้าวกรรมการช่วยแล้วกรรมการอันนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นเอาเป็นว่าถ้าเรามองเกมเป็นเกมแล้วก็ ไม่ไปยึดติดกับพื้นที่จนเกินไปเนี่ยใครแพ้ชนะก็ดูตามรูปเกมทำไมไม่น่าเกลียดแบบโอ้โหตัดสินค้านสายตากันทั้งเกมอ่ะอันนั้นเราค่อยว่ากันอีกที
อืม อืมๆ สุดท้ายแล้วครับพี่สุเมธ พี่สุเมธคาดหวังอะไรไว้ครับกับ
ครับ
เค ซี ครับพี่สุเมธ
รู้สึกได้อย่างหนึ่งว่าปีนี้กองแช่ง เค ซี เยอะมาก
ใช่
คือไม่อยากจะให้ เค ซี ทำ three-peat เพราะถ้าเกิดทำได้เนี่ยโอ้โหมันถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่พี่ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยจะมีทีมไหนทำได้อย่างนี้หรือเปล่าเพราะการที่
ครับ
nfl กำลังมองว่าจะมีเกมเพิ่มแล้วก็การที่ผู้เล่นคิดว่าจะเลิกเล่นค่อนข้างเร็วเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์สูงมากขึ้นแล้วคือจะไม่มีผู้เล่นที่เล่นระดับสิบห้าปีอัพเนี่ยซึ่งที่ผ่านมามันเยอะแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันเริ่มน้อยลงการที่เกมเยอะขึ้นผู้เล่นเล่นน้อยลงโอกาสจะทำแบบเนี้ยมันก็จะยากการทำสถิติอะไรต่างๆหรือการจะเป็นทีมที่ครองแชมป์สามครั้งติดเนี่ยมันก็จะยากเพราะฉะนั้นถ้าปีนี้ทำได้ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ซึ่งโอกาสเนี่ยมันไม่ง่ายมีไหมมีแต่ยาก
อืม อืม ครับ อืม
แล้วก็กองแช่งก็เยอะส่วนตัวพี่พี่คิดว่าโอกาสที่จะได้ three-peat เนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม ก็ถ้าเกิดว่าทำได้ก็จะเป็นครั้งแรกตั้งแต่รวมลีกมาเลยนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่านับประวัติศาสตร์ของอเมริกันฟุตบอล nfl เนี่ย สมัยเป็น nfl Champion สมัยก่อนนู้นนะครับ ก็จะมีเพียงแค่ Green Bay Packers นะ ช่วงปี สองเก้า
ครับ
สามศูนย์ สามหนึ่ง นะครับ แล้วก็ช่วงปี หกห้า หกหก หกเจ็ด ทีมนั้นก็คือ Green Bay Packers เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปแล้วกัน ฤดูกาลยังอีกยาวๆนะครับ อันนี้เอามาพูดให้พี่ๆเขาหน่อยฮะ ไม่ดี
<laughs>
ไม่แย่ แค่ไม่แพ้ว่ะ
อ่า
โอ้โห
<laughs>
เอาละครับ ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ เราจะไปพรีวิวกันนะครับ กับเกม สาม คู่ที่เราเลือกมาในสุดสัปดาห์นี้นะครับ พี่สุเมธครับ คู่แรก Dallas Cowboys นะครับ
ครับ
ทีมที่แพ้ในบ้านมาตลอด สอง เกมแรกนี้นะครับ จะเปิดบ้านพบกับ Detroit Lions ครับ ทีมที่มีสถิติชนะ สาม แพ้ หนึ่ง นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ คู่นี้เนี่ย เสี่ยแดกได้ขวัญกำลังใจจากซูเปอร์ฮีโร่ ยี่สิบ วินาทีสุดท้าย สุเมธบิ๊กเพลย์เลือกด้วย <laughs> จะดีพอไหมครับวันนี้
คือปีนี้กลายเป็นว่าแด็กเนี่ยเป็น เดอะแบกของทีมเลยนะคือจะแพ้ชนะเนี่ยคือแด็กมีส่วนแน่นอนแด็กเนี่ยถูกมองว่าค่าตัวหกสิบล้านเหรียญจะคุ้มไหมเพราะฉะนั้นทุกเกมเนี่ยถ้าเล่นดีก็โอเครอดตัวไปเล่นไม่ดีเมื่อไหร่จะโดนทวงถามตลอดมันคุ้มไหมหกสิบล้านมันคุ้มไหมหกสิบล้านเพราะฉะนั้นเราจะเล่นท่ามกลางความกดดันเกือบจะทุกนัดแล้วสัปดาห์นี้ต้องเจอกับทีมไลออนซึ่งถือว่าเป็นทีมที่มาแรงชนะสามแพ้หนึ่ง
อืม ครับ ครับ แข็งนะ เออ
แล้วก็ที่สำคัญคือสัปดาห์ที่แล้วได้พักความสดมีตรงเนี้ยก็ถือว่าคาวบอยเจองานหนักอาวุธในเกมรุกของไลออนส์นี่เพียบเลยนะทีมบุกอันดับสามลีกวิ่งก็ดีอันดับหกขว้างก็เยี่ยมอันดับเจ็ดทำแต้มยี่สิบหกแต้มต่อเกมอันดับเจ็ดเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอยู่ใน
ครับ อืม ครับ
top สิบหมดเลยเกมรุกแล้วมาเจอเกมรับที่เรียกว่าตอนนี้กลายเป็นพวกทีมพิการน่ะคือต้องเอาทีมสำรองตัวสำรองเนี่ยขึ้นมาช่วยในเกมรับเยอะมากเพราะฉะนั้นเจอทีมรุกที่จัดจ้านแต่เกมรับที่ง่อยๆของคาวบอยเนี่ยก็ถือว่าลำบาก
อืม ถ่อมตัวเปล่า ถ่อมตัวเปล่า
อืม
ออกตัวใช่ไหมเนี่ย
ไม่อย่างนั้นของจริงดูจากสถิติดูจากตัวบาดเจ็บเนี่ย
เออ ครับ
พี่เอามือก่ายหน้าผากคือไม่อยากจะบอกว่าตีนก่ายหน้าผากนะอ่าฮะ
อืม Lions จะมีใคร มีแค่ Jared Goff อย่างงี้ ก็ธรรมดานะครับมี
อืม เออใช่
อย่างเจ้า Jahmyr Gibbs เงี้ย แล้วเจ้า Williams อย่างเงี้ย
เออ เออธรรมดา
จะไปสู้ Dak Prescott ได้ยังไง
เอาเป็นว่านะถ้าดูจาก paper นะตอนเนี้ย
อา
ตัวผู้เล่นผลงานที่ผ่านมาดูจากเขาเรียกว่าฟอร์มของทีมในฤดูกาลนี้ Lions ดูเหนือกว่าแม้ว่าจะเล่นที่บ้านคาวบอย
ครับ คู่ที่สองนะครับ ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วครับมึงไม่ชนะไม่ได้แล้วครับ
อืม <laughs>
นี่คือ Cincy Bengals นะครับ ที่จะพบกับ New York Giants มันต้องชนะแล้วใช่ไหม เจอหมูอย่าง Giants เนี่ยนะครับ พี่สุเมธครับ แต่ว่าก่อนอื่นถามก่อนเลยที่ออกสตาร์ทแย่ๆ แพ้มา สี่ เกมของ Bengals มันเพราะอะไรครับ เรื่องหลักเลยครับ
ทีมรับครับ คือปีนี้ทีมรับของเบงกอลเนี่ยถือว่าเป็นจุดอ่อน
อืม
เป็นทีมที่เสียแต้มเยอะ เสียแต้มเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยยี่สิบเก้า
ครับ
แต้ม มากเป็นอันดับสองของลีก
อืม
แล้วก็ป้องกันวิ่งก็แย่
ครับ
เฉลี่ยเนี่ยเสียแต้มเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ่อเสียระยะเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่หลาต่อเกม แย่เป็นอันดับสามของลีก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ทางตาโจกับทางจามาเชสสองคนจะช่วยกันทำผลงานอะไรแค่ไหนเนี่ยก็แล้วแต่เนี่ยคือทำแต้ม ยี่สิบแปด แต้มต่อเกมโดยค่าเฉลี่ยก็ไม่พอ เพราะทีมรับก็ไปเสียแต้มเยอะกว่า ไปเสีย ยี่สิบเก้า แต้มโดยเฉลี่ย มันก็เลยทำให้ สี่ เกมที่แพ้เนี่ยเราจะเห็นว่าหลายเกมแพ้แบบสูสี
ครับ
อย่างสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยก็แพ้แบบที่ไม่ควรจะแพ้
อืม
เกมที่เจอ Giants เนี่ยมันถือว่าเกมสำคัญ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้แพ้ไปแล้วสี่นัด
ครับ
ยังเหลืออีกสิบสองนัด
อืม ๆ ครับ
คือพูดง่ายๆว่าอีกสิบสองนัดเนี่ยแพ้อย่างมากไม่เกินสี่นะ เพราะถ้าแพ้มากกว่าสี่โอกาสตกรอบสูง
ครับ ไม่น่าจะกวดทันแล้ว
เพราะว่าอะไร
เออ
เพราะว่าอย่าลืมว่าเบงกอลอยู่ในกลุ่มที่ถือว่าแข็งนะ ในกลุ่มมีอะไร
ครับ
มีสติลเลอร์ มีเลเวนส์
อืม
มีบราวน์ ซึ่งบราวน์ก็ไม่รู้ว่าจะ
ครับ
turn around เมื่อไหร่ คือถ้าเกิดบราวน์เนี่ยกลับมาเล่นดีในช่วงเกมที่เหลือเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นก้างขวางที่สำคัญด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้เบงกอลพึ่งพาใครไม่ได้ต้องพึ่งพาตัวเอง
ครับ
คือเกมที่เหลือต้องชนะให้เยอะที่สุด
ใช่ ครับ แล้วอย่าง Giants ล่ะครับ ที่มีทั้ง Jones นะครับ มี Singletary แล้วก็ Nabers เนี่ย โดยเฉพาะเจ้า Nabers เราพยายามปั้นอยู่สัก week สอง week นะ เกี่ยวกับความเป็นดาวรุ่งที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมในเรื่องของการรับบอล น่ากลัวพอจะหยุด Bengals ไหมครับ ได้เล่นในบ้านด้วยนะ
คือถ้าทั้งเนเบอร์แล้วก็ซิงเกิลเทอรี่ไม่เจ็บมันโอเค แต่ข่าวร้ายคือทั้งสองคนนี้อาจจะเล่นไม่ได้ในสัปดาห์นี้
อืม
มันก็เลยกลายเป็นงานหนักของ
อืม
Giants ว่าถ้าเกิดตัววิ่งก็เจ็บไปตัวหลักเบอร์หนึ่งของทีมก็เจ็บ แล้วตาแดเนียลโจนส์จะเข็นทีมไปรอดหรือเปล่า กับในเกมที่ต้องเจอเบงกอลที่แพ้ไม่ได้แบบเนี้ย
ครับ เราจะกลับมาเป็นเสือแล้วใช่ไหมครับ เราจะไม่ใช่แมว Garfield อีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับ
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
<laughs> คู่สุดท้ายกันแล้วนะครับ เป็นคู่ที่เราให้ไปเต็มๆใน อี พี ที่แล้วเลยนะครับ เราไปเจาะกันแล้วกับเรื่องราวของ New York Jets นะครับ วันนี้ Jets ที่เปลี่ยนโค้ชใหม่นะครับ ดันโค้ชอย่าง Ulbrich จากที่ดูแค่เกมรับขึ้นมาเป็น Head Coach นะครับ แทนที่ของ Rob Saleh เนี่ยที่โดนปลดออกไปแล้วเป็นคนแรกของฤดูกาล จะเปิดบ้านพบกับ Bills ที่นำโดยลูกชายพี่สุเมธนะครับ จอชาเลน จอชาเลน นะฮะ
อ่ะเอาเป็นว่าทีมที่เจอกัน ซึ่งเป็นทีมร่วมกลุ่มเนี่ยมันมีโอกาสพลิกล็อกแพ้ชนะก็ได้ตลอดนะเพียงแต่ว่า
อืม
Bills เองเนี่ย ต้องเป็น Bills ที่เล่นแบบช่วงสามเกมแรกของฤดูกาลเพราะสามเกมแรก Bills เนี่ยทำแต้มเฉลี่ย สามสิบเจ็ดจุดสาม แต้มต่อเกมแต่สองเกมหลังที่แพ้รวดเนี่ยกลับกลายเป็นหรือว่าทำแต้มเฉลี่ยต่อเกมแค่สิบห้าแต้มหายไปครึ่งหนึ่งเลยแหละซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดสมมติว่ายังเล่นในฟอร์มนี้ มันก็อันตรายเพราะ อี พี ที่แล้วที่เราคุยกันแล้วว่าเจสเองปีนี้ปัญหาอยู่ที่เกมบุกแต่เกมรับยังดีอยู่มากเพราะเกมรับเนี่ยอันดับสองลีกเลยนะป้องกันขว้างก็เฉลี่ยอันดับสองของลีกเหมือนกันคือเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยเสียแค่หนึ่งร้อยสามสิบหกหลา
ครับ อืม ครับ
ก็ถือได้ว่า
อืม
เข้าทางในแง่ที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยบิลส์เองเนี่ย เกมรุก ต้องพึ่งพาการขว้างซะเยอะ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าการขว้างเนี่ยยังเป็นการขว้างที่ย่อนหย่อนยานแล้วก็ขว้างได้ไม่ดีแบบในสองเกมหลังเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าถ้าอาวุธตรงนี้ไม่ออกแล้วไปเจอจุดแข็งของทางเจสที่ป้องกันการขว้างที่ดีเนี่ยก็อาจจะทำให้ทางอเลนเล่นไม่ออกก็อาจจะเป็นไม่ได้แต่มุมกลับถ้าเกิดสมมติอเลนกลับมาเล่นในฟอร์มเดิมที่เคยเล่นในช่วงสามเกมแรกกลุ่มปีกต่างๆ
ครับ
กลับมาเล่นในฟอร์มที่ควรจะเป็นเนี่ยโอกาสที่จะขยี้เจสก็ยังมี
นะฮะ แล้วเจสนะครับ เกมรุกจะพัฒนาขึ้นไปทำอะไรบิลส์ได้บ้างไหมครับ
เอาเป็นว่าเกมรุกที่ว่าแย่ๆเนี่ยปัญหาอยู่ที่เกมวิ่งคือเป็นเกมวิ่งห่วยสุดของลีก
ครับ
คือทำเฉลี่ยต่อเกมแค่
อืม
แปดสิบจุดสี่ หลาต่อเกมเนี่ยถ้าจะมีโอกาสพลิกชนะบิลส์ได้ คือเกมรุกต้องมีการวิ่งที่ดี บีสฮอล จะต้องทำระยะได้แนวต้องช่วยบีสฮอลด้วยในการเปิดทาง
ครับ
ถ้าเกิดเกมวิ่งดีมันทำให้ balance โอกาสที่จะทำให้การขว้างของทางโรเจอร์สเนี่ยทำได้เพราะโรเจอร์เองเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยในช่วงเกมที่ผ่านมาในเกมลอนดอนเนี่ยอาจจะเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างแย่หน่อยขว้างสำเร็จอยู่แค่ประมาณ
ครับ
ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเนี่ยแล้วก็โดนไปถึงสามเปอร์เซ็นต์คือถ้าเกิดเกมวิ่งมาช่วยหน่อยเนี่ยทำให้ทางโรเจอร์ไม่จำเป็นต้องขว้างเยอะ
อืม
ก็จะทำให้สมดุลในเกมบุกเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็เกมรับยันๆไว้แบบเนี้ยโอกาสที่จะพลิกล็อกก็ยังมี
ครับ อืม นะครับ ครับผม โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แต่ละคู่พี่สุเมธจะมองแบบไหนเราไปปิดท้ายกันในช่วงนี้นะครับ สุเมธพิกครับ ผมจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ คู่ไหนค้านผมก็จะค้านตามนะครับ ตามที่รู้สึกอยากค้านนะฮะ ดังนั้นไปเลยคู่แรกนะครับ แจ็คสันวิลกับชิคาโกครับ
แจ็คสันวิลครับ
อืม เอาหมีครับ เอ่อ แอริโซนากับกรีนเบย์ครับ
กรีนเบย์ครับ
อ่า คลีฟแลนด์กับฟิลาเดลเฟียครับ
ฟิลาเดลเฟียครับ
ฮิวสตันกับนิวอิงแลนด์ครับ
ฮิวสตันครับ
อินเดียนาโพลิสโคลส์กับเทนเนสซีครับ
โคลส์ครับ
อุ้ยนัดที่แล้วก็แพ้พลิกนะ <laughs> เอากัดฟันเชื่ออีกทีหนึ่งนะครับแทมปาเบย์กับเซนต์ครับ
อืม แทมปาเบย์ครับ
อืมโอเคนะครับวอชิงตันกับบอลติมอร์โอ้โหคู่นี้น่าดู
บอลติมอร์ครับ
โอเคครับเก่งใหญ่น่าจะเก่งกว่านะครับชาร์เจอร์กับเดนเวอร์ครับ
อืม เดนเวอร์ครับ
ไปเลยนะครับเอ่อเวเอ่อลาสเวกัสเรเดอร์เปิดบ้านพบกับพิตสเบิร์กสตีลเลอร์ครับ
สตีลเลอร์ครับ
มันต้อง sack กันกระจายแน่เลยนะครับคู่นี้ <laughs> ฟอลคอนกับแคโรไลนาแพนเทอร์สครับ
ฟอลคอนส์ครับ
ดีทรอยต์ไลออนส์กับดัลลัสครับ
ไลออนส์ครับ
ซินซี่เบงกอลส์กับนิวยอร์กไจแอนท์สครับ
เบงกอลส์ครับ
หมดหน้าตักครับ
อืม
เบงกอลส์ครับปิดท้ายครับบัฟฟาโลกับนิวยอร์กเจ็ตส์ครับพี่สุเมธ
บัฟฟาโลครับ
สัปดาห์นี้ทีมที่ bye จะมี Kansas City Chiefs นะครับมี Rams มี Dolphins แล้วก็มี Minnesota Vikings นะครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดนะครับใน
ครับ
อี พี นี้ของเรานะครับ Tocktum Talk American Games นะครับพี่สุเมธ รัตนเพ็ญชาติผมตั้มประสิทธิ์วิชาคุปลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนจากอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ